สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางนะครับเมื่อวานนี้เลขเด่นตารางของเราก็ถือว่ามานะครับพี่ๆเนาะตัวรูดก็มานะครับแต่ว่าตัววิ่งนี่ไม่มานะครับมาเป็นเพียงตัวเด่นในรอบเฉพาะกิจรอบเดียวเองเลขวิ่งเมื่อวานนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เฉพาะกิจนะครับ945 กับ 04 นะครับของเราไม่มี 4 นะครับเนาะทั้งนั้นก็ตารางนี้มานะครับเมื่อวานนี้ ก็หลุดไปนะครับส่วนในรอบพิเศษนะครับ263นะครับกับ1717 ของเราวิ่งรุ่นที่ 7 นะครับเข้าไปที่ 7117 นะครับเข้าตัวกลับนะครับตัวเน้นนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับ367 กับ 13 นะครับพี่ๆ ของเรา 13 ไม่มีเนาะแต่ว่ามาเข้าในเลขตารางนะครับ13นะครับถ้าใครจับวิน ส่วน 67 ของเราไม่มีนะครับพี่ๆก็ใครวิ่งรุ่นที่ 7 เนาะเข้าไปที่ 67 นะครับในรอบนี้ ส่วน VIP นะครับ252 กับ 36 นะครับ252 กับ 36 6 เราไม่มีนะครับเนาะ มีแค่เลข5นะครับผมก็อันนี้ก็ไม่มานะครับพี่ๆก็สรุปแล้วนะครับก็ มาวิ่งรูดที่ 7 แล้วก็เข้าไปที่ 1771 นะครับในตัวเน้นนะครับในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม ก็ ก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งนะครับผมก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ โปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดเนาะที่นะครับเข้ามาแล้วเนาะอาจจะเป็นเพื่อนใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะท่านใดสนใจนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เลขตารางวันนี้นะครับที่ผมจะให้ไปก็จะมีเลข 9 เลข 7 นะครับ เลข 4 เลข 0 เลข 6 เลข 2 นะครับผม วันนี้เลขวิ่งนะครับที่ผมจะให้ไปโค้งสุดท้ายนะครับผมให้วิ่งไปที่เลข 6 นะครับ รูดไปที่ 9 นะครับรูดไปที่ 9 นะครับ ประกบคู่ 90 92 94 97 60 62 64 แล้วก็ 67 นะครับ3ตัวผมให้ไปที่ 790 นะครับ 769 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นของเราก็จะเป็น 90 นะครับ 97 64 62 นะครับผม เลขเด่นตารางก็จะเป็น 9 กับ 7 นะครับ เนาะท่านใดไม่ชอบที่ผมจับประกบคู่ให้นะครับ ลองมองในเลขตารางจับวินได้นะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้พี่ๆนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับ ขอให้มีโชคเฮงๆทุกท่านนะครับผมช่วงนี้นะครับแนวทางผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับ อยากให้พี่ๆมีโชคกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ